สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่คนทุกครับ คลิปนี้พ่อทุกคนก็ออกมาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินอีกคือเก่าครับ มาเอาบรรยากาศพี่ อยู่อ่างน้ำครับ มื้อนี้อยู่อ่างแถวบ้านนี่นะครับ มื้อนี้พ่อน้องคุนก็ได้ก๋วยเตี๋ยวครับ เอาก๋วยเตี๋ยวมาเฮ็ดกินสู่พี่สู่น้องนะครับเนาะ ครับ เริ่มกันเลยเนาะครับเนาะ นี่ครับก๋วยเตี๋ยวพ่อน้องคุน โอ้ย เป็นก๋วยเตี๋ยวขาหมูเด้ครับพี่น้องเนี่ยครับ พ่อน้องคุนต้มปรุงมาแต่บ้านแล้วเนาะครับเนาะ แล้วก็สิเอาออกมาลวกเส้นมาปรุงรสกินสู่พี่สู่น้องอยู่พี้ละ อยู่ข้างนอก เอาบรรยากาศพร้อมนะครับเนาะ นี่ครับ พ่อน้องคุนบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งนะครับเนาะ กะคลิปพ่อน้องคุนพาเฮ็ดก็มีแล้วครับ เอาไปย้อนเบิ่งครับ อยู่ไอ้คลิปละก่อนๆเนาะครับเนาะ นี่ เครื่องพวกสมุนไพรพ่อน้องคุนได้ตักออกแล้วนะครับเนาะ เอาแต่น้ำเอาแต่หมูมาครับเนี่ย พ่อน้องคุนก็จะลวกเส้นคาหม้อนี่เลยครับ เอียงข้างจักหน่อยเนาะครับเนาะ พ่อน้องคุนก็ใส่เป็นเส้นเล็กเด้อพี่น้องเด้อ นี่เอาไว้ข้างๆนี่ละ <laughs> ถ้าลวกมาแต่บ้านก็พ่อน้องคุนว่าย่านบ่แซ่บเนาะ บ่สะใจดีครับพี่น้อง มันจะจับก้อน พ่อน้องคุนเลยเอามาลวกอยู่พี้เลย เอา ก็ได้คือกันเลยเนาะครับเนาะ คุณใส่เป็นเส้นเล็กครับ เอาน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวลวกโลด ถ้าจะลวกแล้วกินโลดก็ได้เด้พี่น้อง แต่พ่อน้องคุนสิเฮ็ดเป็นน้ำตกอยู่ครับเนาะ เอาเส้นออก ลวกเส้นแล้วก็จะเฮ็ดน้ำซุปเป็นน้ำตกครับ ใส่เลือดให้ข้นๆลงไปอีกครับพี่น้อง ต้มน้ำซุปก็บ่ยากหรอกครับ ผู้ใดอยากได้สูตรพ่อน้องคุน ได้วิธีคือพ่อน้องคุนก็ไปย้อนเบิ่งได้ครับ คลิปพ่อน้องคุนนี่แหละ ในช่องเลย อ่อนแล้วครับพี่น้องนะ อ่อนแล้วก็ตักขึ้นตัวนะครับเนาะ โอ้ ตักได้บ่นะ ตะเกียบมาซอยครับพี่น้อง <laughs> นี่ โอ้ เส้นพี่น้อง เบิ่งเด้อ เข้าท่า ตามด้วยผักครับ ผักก็จะเป็นถั่วงอกคะน้าครับ <laughs> ลวกผักคะน้าก่อน คะน้ากับถั่วงอกครับ ผู้ลางคนใส่ มักกินเนาะ เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเฮ็ดอะไรกันใส่แต่คะน้ากับถั่วงอกครับ อ่ะ บ่ต้องสุกหลาย ลวกผักอะ ในหม้อพ่อน้องคุณเทเลือดครับ นี่ครับเลือด <laughs> เทใส่ข้นๆครับพี่น้อง มันสิข้นขนาดใด เฮ็ดน้ำตกข้นๆเลย เนี่ย ข้นแล้วล่ะ นี่ นะ เทลงใส่ได้เลยบัดนี้ครับพี่น้อง เทใส่เลยน้อง นี่ โอ้ คักขนาดนี้พี่น้อง นี่ มันก๋วยเตี๋ยวพ่อน้องคุณนะครับ ก๋วยเตี๋ยวขาหมูครับ เน้นๆเลย พริกไทยครับพี่น้อง เพิ่มความเผ็ดด้วยพริกไทย นี่ กระเทียมเจียวครับ ใส่หลายๆเลย จะหอมๆครับ พ่อน้องคุณเตรียมมาแล้ว <laughs> ตามด้วยหอม หอมครับ พริกเจ้านี่เผ็ดขนาดนี้นะ พอครับ พริก น้ำตาล โอเค ค่อยเติมน้ำส้ม <laughs> ว่าสิมาใส่พอดีเบิดเนี่ยพี่น้อง น่าจะบ่เบิด พอ ทีเด็ดครับพี่น้อง ซอสพริก เนี่ย ใส่ลงไป คนครับพี่น้อง อื้อหือ แตกๆ คนแตกๆ ชิมครับพี่น้อง โอ้โห แป๊บแซ่บๆ กับพ่อคุณเนี่ย ยกขึ้นโต๊ะเลย มากินมาแซ่บๆ กับพ่อคุณครับพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวครับมื้อนี้ก๋วยเตี๋ยวขาหมูเนี่ย หนังเน้นๆครับพี่น้อง หนังหนาๆครับ มันเป็นส่วนที่พ่อคุณเอาไปเฮ็ดอยู่ประจำครับเนี่ย พ่อคุณลองไปเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวลองเบิ่งครับเนาะ มาแซ่บๆ พ่อคุณครับ คำแรกแทบหมานครับ อื้อหือ กระบอน กับผักสดครับ นี่มีสลัด สะระแหน่ ผักหอมเปรย์ครับพี่น้อง หอมเปรย์ ผักแพว <laughs> เข้ากันดีขนาดนี้พี่น้องเนาะ อื้อหือ คักขนาด เส้นเหนียวดีครับ โอ้ หนาวคักครับพี่น้อง ก็เลยอยากซดน้ำเนาะ ก็เลยเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวอีกครับ <laughs> เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวมากิน สุมพี่สุมน้องอีกคือเก่าครับ ผ่านไผก่อน อากาศหนาวคักครับ 3 มื้อแล้วนะครับ อุณหภูมิเลขตัวเดียวเนาะ 9 ครับ 9 องศา เมื่อวานนี้ช่วงเช้าๆนี่ 8 เลยครับ เมื่อวานนี้อยู่อุดร ผมว่าพวกพี่ที่อยู่เมืองนอกนะครับเนาะ <laughs> หลายๆช่องที่อยู่เมืองนอกอะ โอ้ อยู่เมืองหิมะ ขย้อนเพิ่นอยู่ได้ครับพี่น้อง <laughs> แต่ส่ำนี้พอแฮงแล้ว เขาเจ้าแฮงติดลบ หนังหนาๆครับ ขอโทษขออภัยครับเนาะ เพิ่นมา มันเป็นที่สาธารณะครับ เป็นหนองที่แล่นออกกำลังกายครับ แต่ตรงผมนั่งมันเป็นลานดิน ลานหญ้านะครับ ลานกว้างครับ เขาเจ้ามาหัดขับรถครับพี่น้อง <laughs> แล่นไปแล่นมาเนี่ย พ่อน้องคุนก็บ่อยาก <laughs> อย่างไรหรอก พ่อน้องคุน โอ้ มันกว้างครับพี่น้อง กว้างฮอดพู้นครับ 500 เมตรได้นะหม่องนะครับ ครึ่งกิโลพุ้นไปครับ 500 เมตรได้ หม่องนี้ก็เป็นฮ่มครับ เพิ่นก็ขี่มาเสียดพ่อน้องคุนนี่แหละ เสียดพ่อน้องคุนนะ พ่อน้องคุนว่า <laughs> ไปขอจัก 10 นาทีเนาะครับเนาะ พอได้นั่งกินแซ่บๆครับ เงียบๆเนาะ ก็คือว่าสาธารณะก็ว่าบ่ได้ก็ขอร้องครับ พ่อน้องคุนบ่ไปขอร้องยังดีกว่าครับ แฮงเฮ็ดใส่พ่อน้องคุนแหม ขี่มาเสียด แฮงขี่เร็วไป แฮงขี้ฝุ่นมาเดี๋ยว โอ้ย พ่อน้องคุนจังสิบ้างเนี่ย เอ้า แล้วแต่เนาะ น้ำใจของมนุษย์นะ น้ำใจของคนเฮา คนเฮาบ่คือกันครับ <laughs> ปล่อยผ่านครับพี่น้อง กินแซ่บคือเก่า มาแซ่บๆกัน แฮงไปขอแฮงเฮ็ดใส่ซ้ำ ขับรถก็ลงเกียร์บ่ทันได้เป็นนะครับพี่น้อง ออกตัวดับอยู่ ที่จริงกับที่สาธารณะเด้นี่ คนก็มาแล่นออกกำลังกายเนาะ ก็ครอบครัวกับบางครอบครัวก็มาปูสาดนั่งกินข้าวกินน้ำครับ แถวนี้นะครับ ก็มานั่งเอาบรรยากาศกันครับ แต่นี่มาขับรถครับพี่น้อง บ่มีหยังดอก ที่พ่อน้องคุณยังที่ไปกล้าไปขอพี่น้อง พื้นที่มันกว้างแฮงครับ 500 เมตรว่าได้เนาะ คือแบบเพิ่นก็ขี่มา มาฮอดส่ำหนึ่ง คนคุณอยู่ปลายทางเลยเนี่ยครับนะ เพิ่นยังมาฮอดปลายทางครับ ปกติเครื่องมาจากก่อนฮอดพ่อน้องคุณก็อวยคืนได้ครับ มันเป็นลาน บ่มีฟุตบาทมีหยังครับ อวยคืนแล้วก็แล่นคืนไปโลดก็ได้นะ อันนี้แฮงมา มาขี่แฮง เมื่อกี้เฮ็ดเป็นฝุ่นใส่พ่อน้องคุณเนี่ย เบิดคำสิเว้า <laughs> พี่น้อง เล็งใส่พี่น้อง ได้ยินบ่ พ่อน้องคุณว่าสิบ่เว้าแล้วล่ะ <laughs> พ่อน้องคุณอดตัวปกติ แต่บางครั้งมันเฮ็ดใส่ดูนะพี่น้องเอ้ย ถ้าเป็นเรื่องเป็นราวแล้วหายไป ปล่อยผ่านไป พ่อน้องคุณก็บ่ แต่นี่ก็ พ่อน้องคุณซั่น พ่อน้องคุณได้ตั้งโต๊ะเฮ็ดหยังซุอย่างแล้วเนาะ เพิ่นจึงมาพี่น้อง แฮงมาแล่นใส่บัดนี้ มาแฮงมันมาทุกรอบ ทุกรอบนะ นั่งกินอยู่นะ มาทุกรอบอะพี่น้อง ถ้าเกิดเฮาไปเห็นสวนทางกันแล้วก็พ่อน้องคุณปล่อยผ่านเนี่ยพี่น้อง พ่อน้องคุณก็สิบ่เว้าดอกครับพี่น้อง อันนี้หยังเนี่ย เห็นกันอยู่นะครับ ขี่ไกลไป นั่งกินอยู่ก็เห็นกันนะ เหลียวมึงหน้าพ่อน้องคุณพร้อม มาผู้เดียวครับพี่น้อง เขามาสองครับ เงียบๆ ไป <laughs> มาแซ่บๆ แบบพ่อน้องคุณ เขาเรียกว่าอุปสรรคชีวิตพี่น้อง ทุกคนก็ต้องเจอนะครับเนาะ ปล่อยผ่านได้ก็ปล่อยผ่านนะพี่น้องนะ อย่าไปเอียงมัน ยิ่งคนสมัยนี้นะพี่น้อง ทำร้ายกันเฮ็ดหยังกันได้ง่ายครับ ตามข่าวครับ กินแล้วบ่แซ่บแล้วพี่น้อง ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ <laughs> สวัสดีครับ